ตอนที่สามพันสิบห้าสถานที่เลวร้าย เห็นเด็กน้อยมองพวกเขาสองคนด้วยความฉงน เฟิ่งจิ่วยิ้มยิ้มพลิกฝ่ามือและผลไม้สีแดงก็ปรากฏกลางฝ่ามือ เธอเข้าไปข้างหน้าหนึ่งก้าวและยื่นผลไม้ในมือให้ ให้เจ้ากิน พอเห็นเด็กคนนี้เธอก็อดนึกถึงเสี่ยวห้าวเอ๋อที่อยู่บ้านไม่ได้ อีกไม่กี่ปีเสี่ยวห้าวเอ๋อก็จะโตเท่านี้แล้ว เมื่อเด็กน้อยรู้ความบ้างแล้ว เธอก็จะสามารถสอนวรยุทธ์เขาได้แล้ว เด็กน้อยเห็นผลไม้สีแดงก็อดเม้มปากไม่ได้ เขาหันไปมองแม่ของเขาก่อนจะหันไปมองเฟิ่งจิว สุดท้ายก็ยื่นมือไปรับมากุมเอาไว้แน่น ขอบคุณพี่ชายเด็กน้อยกล่าวขอบคุณด้วยน้ำเสียงชอบใจ ขอบคุณ ขอบคุณมาก สามีภรรยาคู่นี้ได้สติรีบกล่าวขอบคุณ เจ้าเมืองมองหน้าเฟิ่งจิวกับวันเยี่ยนสิบสามลังเลเล็กน้อยก่อนบอกว่าท่านทั้งสอง เชิญออกไปคุยด้านนอก ทั้งสองเห็นอย่างนี้จึงเดินตามเขาออกไป พอมาถึงข้างนอก เจ้าเมืองถามว่าขอบังอาจถามทั้งสองท่านเป็นใครหรือ เดิมทีนึกว่าพวกเขาเป็นคนของพรรคมาร ตอนนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว วันเยี่ยนสิบสามกำลังจะเอ่ยปากก็ได้ยินเสียงเฟิ่งจิวดังมาก่อน พวกเราเป็นคนจากสำนักเซียนครั้งนี้ รับคำสั่งให้ออกมาทำภารกิจเพียงแต่ไม่นึกว่าจะถูกคนซุ่มโจมตีที่เมืองนี้ ยิ่งนึกไม่ถึงว่าจะทำให้เกิดเรื่องเข้าใจผิดอย่างนี้ด้วย ขณะเอ่ยเฟิ่งจิวหยิบป้ายห้อยเอวออกมายื่น เจ้าเมืองเห็นดังนั้นก็ถึงบางอ้อที่แท้พวกท่านก็เป็นคนของสำนักเซียน อย่างนั้นเป็นพวกข้าที่เข้าใจพวกท่านผิดไปจริงๆ เขาถอนหายใจหัวใจที่ตึงเครียดผ่อนคลายลงในที่สุด เขายื่นป้ายห้อยเอวคืนเอ่ยว่าพอคนในเมืองเห็นพวกท่านฆ่าคนในหอสุราหนำซ้ำยังมีวิญญาณอาฆาตลอยควักไขว่เต็มไปหมด ดังนั้นจึงคิดว่าพวกท่านเป็นคนของพรรคมารตอนนี้เมื่อคลายความเข้าใจผิดกันแล้วผู้แซ่เฉินต้องขออภัยท่านทั้งสองณที่นี้ด้วย ขณะเอ่ยเขาประสานมือค้อมหัวคารวะทั้งสองคนถือเป็นการขอโทษพวกเขา อย่างไรเสียเขากับชาวเมืองก็เข้าใจพวกเขาผิด ยังขับไล่ไสส่งพวกเขาอีกด้วย มาคิดดูตอนนี้นับว่าเสียมารยาทมากจริงๆ เฟิ่งจิวยิ้มยิ้มบอกว่าเจ้าเมือง พวกเรามีภารกิจต้องทำจึงเดินทางมา ได้ยินว่าแถวนี้มีหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่มักเกิดปัญหาบ่อยๆหรือ เจ้าเมืองได้ยินก็ตะลึงงัน พวกท่านหมายถึงหมู่บ้านที่อยู่ติดกับภูเขาหินลูกนั้นหรือ ที่นั่นถือเป็นสิ่งต้องห้ามทั่วทั้งเมืองไม่ว่าบนหรือล่างล้วนห้ามพูดถึงที่นั่น ที่พวกเรามาที่นี่เพราะมีศิษย์พี่ท่านหนึ่งหายตัวไปหลังจากได้รับภารกิจให้มากำจัดสิ่งสกปรกที่นั่น สำนักเซียนจึงได้ส่งพวกเรามาตามหา หากท่านเจ้าเมืองมีข้อมูลอะไรก็บอกพวกข้าหน่อยเถอะ เฟิงจิวเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลง เจ้าเมืองลังเลเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน พวกท่านกลับจวนไปกับข้าเถอะ คืนนี้พวกท่านพักผ่อนที่จวนของข้าก่อน ข้าจะได้หาเวลาคุยกับพวกท่านดีๆ อย่างนั้นก็รบกวนแล้ว เฟิงจิวยิ้มยิ้มหันไปมองวันเยี่ยนสิบสามที่อยู่ข้างๆแวบหนึ่ง วันเยี่ยนสิบสามมองเธอแวบหนึ่งแต่ไม่ได้พูดอะไร เพียงเดินตามเจ้าเมืองออกไป คืนนี้พวกเขาจะไปพักที่จวนเจ้าเมือง พอคำพูดของเจ้าเมืองกอบกับลูกของครอบครัวนั้นหายเป็นปกติแล้ว ด้วยเหตุนี้คนในเมืองจึงรู้สึกว่าสองคนนี้ไม่ใช่คนเลว ด้วยเหตุนี้จึงวางใจก่อนจะแยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทาง คืนวันนั้นในศาลาเย็นของจวนเจ้าเมืองอาหารกับแกล้มสามสี่อย่าง และสุราหนึ่งกาวางไว้บนโต๊ะ เจ้าเมืองมองสองคนที่อยู่ข้างหน้าก่อนเอ่ยว่า จะว่าไปแล้วภูเขาหินลูกนั้นเป็นสถานที่ที่ชั่วร้ายมากแห่งหนึ่ง ตอนที่ สามพันสิบหก จำได้ ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อใดภูเขาหินลูกนั้นมีเมฆหมอกแผ่ปกคลุมตลอดปี และหมู่บ้านที่อยู่ใต้เขาลูกนั้นก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ข้าเคยไปครั้งหนึ่งและเกลี้ยกล่อมให้ชาวบ้านย้ายออกเพียงแต่ครอบครัวสิบกว่าหลังคานั้นล้วนมีบรรพบุรุษอยู่ที่นั่นบอกให้พวกเขาย้ายพวกเขาก็ไม่ย้าย ต่อมามีผู้ฝึกตนบางคนที่ผ่านทางนั้นอยากเข้าไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นในหมู่บ้านทว่าคนที่เข้าไปไม่มีใครได้กลับออกมาเลย แม้จะจับกลุ่มกันเข้าไป ก็ไม่มีใครกลับออกมาได้ เมื่อเวลาผ่านไปที่แห่งนั้นก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปอีก เฟิงจิวถามว่าอย่างนั้นชาวบ้านที่นั่นเล่ายังมีชีวิตอยู่ดีหรือไม่ ใช่แล้ว หากจะแปลกก็แปลกที่ตรงนี้หมู่บ้านแห่งนั้นอยู่ติดกับภูเขา ชาวบ้านสิบกว่าหลังคาเรือนก็นับว่ามีไม่มาก แต่ก็มีแค่เรื่องแปลกๆเกิดขึ้น กลับไม่ได้มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นกับคนที่นั่นเลย มันก็น่าแปลกไม่น้อย เฟิงจิวมองหน้าวันเยี่ยนสิบสามแวบหนึ่งก่อนถามอีกว่า ก่อนหน้านั้นเจ้าเมืองเคยเห็นหญิงงามใส่ชุดสีแดงคนหนึ่งผ่านมาที่เมืองนี้หรือไม่ ท่านผู้นั้นก็คือศิษย์พี่ของข้านางเป็นคนรับภารกิจไปที่หมู่บ้านแห่งนั้น หญิงงามในชุดสีแดงหรือ เจ้าเมืองครุ่นคิดก่อนบอกว่า พอพูดอย่างนี้ข้าก็นึกออกว่า มีหญิงงามชุดแดงคนหนึ่งเคยผ่านมาที่นี่จริงๆ ตอนนั้นเป็นเพราะมีผู้ฝึกตนที่ผ่านทางนี้เห็นความงามของนาง คิดจะหมายหัวนางทำให้เกิดเรื่องวุ่นวาย พวกข้าจึงสังเกตเห็นนางไม่อย่างนั้นปกติในเมืองมีผู้คนมากมายจำไม่ได้หรอกว่าใครเข้าออกบ้าง ต่อมาเล่าวันเยี่ยนสิบสามถามอีกต่อมา หลังจากที่ผู้ฝึกตนผู้ชายพวกนั้นหมายหัวหญิงชุดแดงคนนั้นก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ละคนวิ่งออกจากเมืองไปอย่างบ้าคลั่งบอกว่ามีอะไรบางอย่างไล่ตามพวกเขาต่อมาข้าก็ได้ยินอีกว่า ผู้หญิงชุดแดงคนนั้นพักในเมืองคืนเดียวก็ไปแล้ว และนางก็มุ่งหน้าไปทางหมู่บ้านติดภูเขาหินแห่งนั้น ทั้งสองต่างกำลังครุ่นคิดไปที่หมู่บ้านแห่งนั้นจริงๆด้วย ด้วยวรยุทธ์ของวันเยี่ยนเช่นวาเหตุใดจึงได้หายตัวไปเล่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่นกันแน่ คืนนี้ทั้งสองฟังเจ้าเมืองเล่าหมู่บ้านแห่งนั้น กระทั่งฟ้าเริ่มมืดจึงแยกย้ายกันไปพักผ่อน พอเข้าห้องเฟิ่งจิวนั่งหลับตาขัดสมาธิฝึกวรยุทธ์แต่หลังเที่ยงคืนจู่ๆก็ได้ยินเสียงคนเดินอยู่บนหลังคา เธอลืมตาทันทีรีบพุ่งตัวผลักประตูออกไปข้างนอก เขย่งปลายเท้ากระโดดขึ้นไปบนหลังคาเห็นเพียงเงาร่างสีดำร่างหนึ่งแบกเด็กสาวที่กำลังหมดสติกระโดดข้ามหลังคา พุ่งตัวเข้าไปในความมืดใครนะขณะที่เสียงตะโกนของเฟิ่งจิวดังขึ้นเงาร่างของวันเยี่ยนสิบสามกระโดดขึ้นมา ขวางทางเงาร่างสีดำร่างนั้นจากอีกด้านหนึ่ง ยามเห็นคนชุดดำแบกร่างเด็กสาวที่หมดสติซึ่งสวมใส่แค่ชุดด้านในสีขาว เขาตะโกนเสียงดัง ปล่อยนางเสีย สิ้นเสียง เขาพุ่งโจมตีคนชุดดำทันที เจ้าเมืองได้ยินเสียงก็รีบวิ่งออกมาโดยไม่ทันได้ใส่เสื้อผ้าด้วยซ้ำ พอเห็นคนชุดดำหามเด็กสาวไว้บนบ่าเขาตกใจจนหน้าซีดแทบสิ้นสติไปทันที เซียว เซียวรู้นั่นลูกสาวข้าลูกสาวของข้า เขาตะโกนด้วยความลนลานอยากเข้าไปช่วย แต่เห็นคนชุดดำเคลื่อนไหวคล่องแคล่ว และเห็นเฟิ่งจิวกับวันเยี่ยนสิบสามต่างก็ขวางทางไว้แล้ว เกรงว่าตนเองจะเข้าไปเป็นตัวถ่วงเสียมากกว่าจึงยืนอยู่ข้างล่าง การโจมตีของวันเยี่ยนสิบสามบวกกับเฟิ่งจิวทั้งสองร่วมมือกันประกบหน้าหลังไม่นานก็ทำให้คนชุดดำรับมือไม่ไหวและทิ้งเด็กสาวไว้